สวัสดีค่ะ วันนี้อันจังก็จะพามาเข้าสวนนะคะ คราวนี้เนี่ยจะพามาเก็บฟักทองที่อันจังปลูกเอาไว้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ ผ่านมา 3 เดือนแล้ว ฟักทองก็เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันค่ะว่าอันจังจะเก็บฟักทองได้ทั้งหมดกี่ลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันจังก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บฟักทองค่ะ ฟักทองของที่อันจังปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีอยู่2ชนิดนะคะเพื่อนๆ ก็2ชนิดที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นฟักทองแบบลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ฟักทองแบบลูกยาวนะ ลูกยาวเนี่ยเขาแก่แล้วนะคะ แล้วก็ออกเยอะมากๆเลยค่ะ อันจังก็เลยจะเก็บนะคะ ไปแจกเพื่อนๆนะคะ แจกคนรู้จัก แล้วถ้าเกิดว่าเหลือเนี่ยแจกไม่หมดนะคะ ก็จะเอาไปขายค่ะ ขายที่ร้านผักออร์แกนิกที่ใกล้ๆบ้านอันจังนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ เนี่ยค่ะเขาแก่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เก็บเนี่ย มันจะเน่านะคะเพื่อนเราก็ต้องเก็บก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกอ่ะเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ฟักทองยาวนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เป็นพันธุ์ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกว่า ซูรุคุบิ ซูรุคุบิคาโบจะนะคะ ซูรุคุบิก็คือ คอนกกระเรียนนะคะ ฟักทองคอนกกระเรียนนะชื่อภาษาญี่ปุ่นอะนะคะ เนี่ยค่ะ เขาแก่แล้วเพื่อนๆเนี่ยต้องรีบเก็บนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะโดนพวกแมลงกินอะนะคะ วิธีการดูนะคะว่าเขาแก่หรือยังไม่แก่นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เขาจะเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนこれみ四角取ってください。四角にしてเนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่แก่นะคะ เขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ค่ะまだ若いの熟してないのやつね、こういう感じね。まだなんていうの、粉粉白いの粉みたいの皮のところにねついてる。こっちはついてないでしょ。こっちはもうเซนเซนไดโจบุทเตเตโม อันนี้นะคะเพื่อนๆก็เนี่ยเห็นไหมความแตกต่างนะคะที่ยังเก็บไม่ได้กับเก็บได้แล้วนะคะ สีมันจะต่างกัน อันนี้ที่เก็บได้แล้วจะเป็นสีเหลืองแล้วก็เขาจะมีนวลๆขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็ ยังนะยังเก็บไม่ได้นะคะ วันนี้น่าจะเก็บได้ประมาณ10กว่าลูกนะเพื่อนๆนับดูแล้วนะคะ เฮ้ยโคเร ปีนี้ฟักทองมีแต่ฟักทองให้เก็บนะคะแตงโมตายหมดเลยค่ะเพื่อนๆโดนน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมแล้วก็โดนราน้ำค้างอ่ะเขากินทำให้ ต้นมันตายนะคะเหี่ยวตายอ่ะ วันนี้ก็เก็บแค่เฉพาะฟักทองยาวนะ เนี่ยค่ะ โอเล อันนี้ โอ้ยอันนี้โดนหนอนกินยังไม่ยอมเก็บนะคะ มูชิซุยเตรุ มูชิมูชิ วางไว้ก่อน ฟักทองญี่ปุ่นปกตินะคะลูกกลมๆ แล้วก็อันนี้ก็2ลูกหล่นอยู่นะคะ พันธุ์นี้ทนมากแล้วก็ลูกดกนะเพื่อนๆทนแล้วก็ลูกดกแล้วก็ มันมากๆเลยค่ะเนื้อเขาอ่ะจะเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ แต่ฟักทองญี่ปุ่นที่เป็นลูกกลมๆอ่ะเนื้อเขาจะสีส้มนะแต่นี้เนื้อเขาจะเหลืองๆเมล็ดเขาจะอยู่แต่เฉพาะตรงนี้ค่ะส่วนตรงนี้จะตันนะ ตรงนี้จะเนื้อตัน เก็บคอลูกนะ โอ้ย เก็บใครล่ะ โอ้ยเขาจะได้ไม่ได้ อันนี้ มาช้าไป เก็บช้าคือแบบมันมองไม่เห็นนะเนอะใบฟักทองมันบังหมดเลยอะเนาะก็เลยมองไม่เห็นนะคะดูดิโดนแมลงแทะนะ มูชิมูชิ โอ้ ได้เพียบเลยค่ะเพื่อนอย่างที่บอกนะคะอย่างที่คาดเอาไว้เลย น่าจะ10 กว่าลูกแล้วก็เกินด้วยนะคะ นั่นโบกคนละ มาดาดิ จูซัง13นะคะ จูยง จูโก จูละ17 18 19 20 21 21 มีแต่ฟักทอง เยอะมากเลยเพื่อนๆดู โอ้ เพียบเลย ไป